อ่ะก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ THE NAT TV นะครับผมวันนี้ก็ เออเดี๋ยวผมขอนอกเรื่องก่อนนะครับ ผมเป็น เออ channel ใหม่นะครับผมแบบว่าผมเป็นมือฝึกหัดใหม่ที่ เรียนรู้ค่อนข้างเยอะ <laughs> ชมตัวเอง <laughs> โอเค แบบว่าผมหาดูพวกเขา cast หรือว่า อัดหน้าจอลง เอยลง YouTube เนี่ย ค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรนะครับ ผมก็อยากลงบ้างนะ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นคลิปที่สองนะครับผม คลิปแรกผมแจก intro นะครับ แจก intro สวยๆนะฮะมีลิงก์อยู่ด้านล่างด้วยนะครับผม วันนี้ก็ เอ่อ ผมจะมาสอน ลง Texdb หรือว่า ที เอ็กซ์ ดี ของ GTA SAN หรือ San Andreas นะฮะ เอ่อ ยังไงอะ แบบว่าคนที่โหลดเกม GTA SAN หรือ San Andreas เนี่ย โหลดมา ปุ๊บ แล้วก็แตกไฟล์มันจะได้ไฟล์แค่สองไฟล์ก็คือกิกหนึ่ง กิกจุดแปดสิบสาม จี บี แล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบหก เอ็ม บี นะครับผม มันจะได้สองไฟล์นะ มันจะไม่มี Texdb หรือว่า ที เอ็กซ์ ดี นะครับผม อ่า วันนี้ผมก็จะมาสอนลงกันเลยนะครับ ที เอ็กซ์ ดี นี่ก็คือเอาไว้ลง mod ลงอะไรนะครับผม ลงอะไรต่างๆนะ โอเค ถ้าไม่มี ที เอ็กซ์ ดี เนี่ย คุณลง mod เสร็จใช่ปะเออ ถ้าคุณไม่ได้ใส่ Texdb ในไฟล์ของ GTA SAN หรือว่า คอม ดอท ร็อกสตาร์ เกม ไปเนี่ย มันจะเป็นสีขาวนะครับผม โอเค โปรดเข้าใจด้วยนะฮะ โอเค อธิบายซะเยอะมากเลย <laughs> ผมก็เข้าเรื่องเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ อันแรกครับ คุณต้องมี แอป อาร์ เอ อาร์ หรือว่าแอป รา นั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม แอปตัวนี้เนี่ยสามารถโหลดใน Play Store ได้นะครับผม พิมพ์เข้าไปว่า อาร์ เอ อาร์ นะครับผม ให้คุณกดเข้าไปเลยนะครับผม อ่า แล้วมันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้คุณเลื่อนหาไฟล์ Android นะครับผม ถ้าอยู่อันแรกก็อันแรกได้เลยนะครับ นี่ผมเจอแล้วนะครับผม กดเข้าไปที่ Android นะครับ แล้วก็ให้คุณหาไฟล์ โอ บี บี นะครับผม นี่ก็คือตัวนี้นะครับผม กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วให้คุณหาไฟล์ คอม ดอท ร็อกสตาร์ เกม นะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่โหลดมาแล้วยังไม่เข้าเล่นนะครับผม ก็ให้เข้าเล่นซะนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเหรอ เพื่อให้มัน บันทึกไฟล์ลงที่ Data นะครับผม ถ้ามันไม่มีไฟล์ใน Data เนี่ย คุณก็มันจะมันแบบว่าคุณก็เล่นไม่ได้นะครับผม ลงไม่ได้ เออ พูดผิด ขออภัยครับ อ่า ก็กด ก็ไปที่ com dot rockstar game นะครับผม กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ อ่า แล้วมันจะมีสองไฟล์ที่เราแตกมาแล้วย้ายมา โอ บี บี นะครับผม ก็เนี่ยที่ผมอธิบายไปอันดับแรกนี้นะครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดแปดสาม จี บี นะครับผม แล้วก็ไฟล์ที่สองคือแพทของมันนั่นเองนะครับผม แพทหรืออะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ ห้าร้อยเก้าสิบหก เอ็ม บี นะครับผม ให้คุณกดค้างที่ไฟล์ที่สองก็คือ patch นะครับ ก็คือหัวข้อมันนั่นเอง ให้คุณกดค้างนะครับผม แล้วก็ให้คุณกดอันแรกก็คือ Open as Archiver นะครับผม นี่ตัวนี้นะฮะ กดเข้าไป อ่า แล้วมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ มันจะมีไฟล์ data Texdb แล้วก็ไฟล์สองไฟล์นี้นะฮะ ไฟล์อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ให้คุณกดติ๊กถูกที่ Texdb นะครับผม ตรงนี้นะฮะ ดูไม่ทันก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรเนี่ย ให้คุณรีคลิปกลับไปดูใหม่ได้นะครับผม โอเค ให้คุณ เออคุณจะเห็นตัวนี้ไหม เอาไอ้สัตว์ เนี่ยตัวเนี้ย ก็คือแอปแตกไฟล์นะครับ ตรงแตกไฟล์เนี่ย โอเค ตรงมีหนังสือแล้วก็ลูกศรขึ้นไปข้างบนนะครับผม ให้คุณกดเข้าไปที่ตรงนั้นหนึ่งครั้งครับ แล้วอย่าเพิ่งกดโอเคนะครับผม ให้คุณกดไปที่ B R O W S E ก็คือ browse นั่นเองนะครับ ให้คุณแตกไฟล์ไปที่ไหนนะครับผม นี่ก็คือคำถามเขานะครับ ให้คุณกดไปที่ browse นะครับผม นี่ตรงนี้ เนี่ยไอ้ที่ผมวงไว้ให้ดูนะครับ ดูเมาส์นะครับ ดูดูเมาส์ด้วย กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับผม อ่า แล้วมันก็จะไม่มีไฟล์อะไรนอกจาก up on level ก็คือตัวนี้นะครับผม ให้คุณกดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ อ่า แล้วให้คุณกดเข้าไปที่ up on level หนึ่งครั้งนะครับผม อีกหนึ่งครั้งนะ กดเข้าไปนะครับผม ปึ๊บ อ่า แล้วมันก็จะมาอยู่ที่ data แล้วก็ โอ บี บี นะครับผม ให้คุณกดเข้าไปที่ data นะครับ นี่ตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ อ่า เราให้คุณเลื่อนไฟล์ เอ้ย ให้คุณเลื่อนหาไฟล์ com dot rockstar game นะครับผม ผมจะคอยเลื่อนช้าๆนะ นี่นะครับผมเจอแล้วนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมกดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ แล้วมันจะมีเห็นหน้าไฟล์นะครับ ให้คุณกดเข้าไปที่ไฟล์นะครับผม ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ แล้วก็รอมันแตกไฟล์นะครับผม ถ้าใครถูกใจ หรือ ยังไงชอบใจนะครับผม ให้คุณกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ผมไม่ใช่แบบ นักแคสเกมที่แบบเซียน ไม่ใช่นักลง mod ที่แบบเซียนนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับผม เสียงผมไม่ได้แบบออกจะโหดอย่างนี้นะ เออผมแบบว่าเสียงผมใหญ่ <laughs> หรือว่าไม่ใหญ่ก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะมองนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่ให้ ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม ให้คุณกดออกแล้วเข้า อี เอ็กซ์ ไฟ Explorer เพื่อดูนะครับผม